นั่งรอไม่ออกครับ เอ้ย
มันเปลี่ยนไซส์กำไลนะคะ แต่มีของติดมือกลับบ้านด้วยค่ะ
สวยไหม อันไหนสวย อันนี้ธรรมดา อันนี้ rose gold SA เชียร์ rose gold สุดฤทธิ์นะคะ เพราะว่าแพงกว่าค่ะ เทียบระหว่างไซส์ L กับไซส์ S ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่ Unbox Cartier ชิ้นแรกในชีวิตจากช็อปนะคะ เหมือนที่เกริ่นให้ฟังตอนท้ายๆของวิดีโอนั้นนะคะ ว่าความจริงแล้วเนี่ยอยากจะได้นาฬิกาคาร์เทียเรือนหนึ่ง ซึ่งความจริงแล้ววันที่ไปลองน่ะก็ลองนาฬิการุ่นนี้ แต่ตอนนั้นก็คิดว่าจะเอานาฬิกาก่อนหรือว่าจะเอากำไลก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วก็เลือกน้องตะปูไซส์เล็กมาก่อนนะคะ ในวันที่เอากำไลนะคะ ไปเปลี่ยนไซส์เนี่ยก็ได้เจอ SA คนเดิมนะคะ ก็มีการพูดคุยกันได้ลองนาฬิกากันนะคะ สุดท้ายแล้วก็เลยสอยกลับมาบ้านมาด้วยนะ ก็คือชิ้นนี้นั่นเองนะคะ เหมือนคลิปที่แล้วนะ คือเขาแบบห่อมาสวยมากเลยนะ มันดูวินเทจดีนะคะ อันนี้นะคะได้คำเรียบร้อยนะคะ เป็นครั่งนะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าครั่งนะคะ แต่ก่อนนี้ก็คือเขาใช้พวกสแตมป์จดหมายหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วนี่ทั้งหมดก็คือสิ่งที่ได้มาจากร้านครั้งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่าน Chinese New Year มาแล้วนะ เขาก็ให้ซองแดงนะคะของ Cartier มานะคะ ก็น่ารักดีนะคะ เก็บไว้ใช้นะในปีถัดๆไปแล้วกันนะคะ ก็เป็นลักษณะ cleaning kit นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เขาให้เป็นลักษณะทำความสะอาดสายหนังนั่นเองนะคะ แล้วก็นาฬิกาคาร์เทียเนี่ยสามารถเอาเข้าบริการนะคะ service ได้จากช็อป Cartier โดยตรงเลย แล้วก็เป็น pouch นะ เหมือนที่โชว์ให้ดูนะ เขามีความขลังนะ สวยนะคะ เป็นแดงทองนะคะ เหตุผลหนึ่งเลยนะที่อยากได้นาฬิกาของ Cartier นะคะ รุ่นนี้นะ คือความจริงรุ่นนี้เขาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะ เป็นแบบราคาโอเคนะคะ เหตุผลหลักเลยนะคะ ที่อยากจะซื้อนาฬิกาเนี่ยบังเอิญนะคะ นาฬิกาที่มีทุกชิ้นทุกเรือนเนี่ยนะคะ แบตหมดพร้อมๆกันปีที่แล้ว เป็นช่วงโควิดพอดีนะคะ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ออกไปเอาเข้าศูนย์หรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งปกติส่วนตัวแล้วเป็นคนเดินทางบ่อยมาก แล้วเวลาผ่านทรานสิตกรุงเทพเนี่ยก็จะเอานาฬิกานะโดยเฉพาะปาเต็กเนี่ยไปเข้าศูนย์ปาเต็กที่กรุงเทพนะคะ แต่เนื่องจากไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะ ก็เลยไม่ได้เข้า service เนาะพอดีไม่มีนาฬิกาใช้ช่วงนี้นะคะ ก็เลยอยากจะได้อะไรที่มัน simple เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่อยากได้นาฬิการุ่นนี้เลยก็คือเล็งนาฬิการุ่นนี้ไว้นะ อาจจะซื้อเป็นนาฬิกาคู่นะคะ ให้คุณสามีในวันครบรอบแต่งงาน แต่ว่ายังไม่ได้แบบตัดสินใจแน่นอนนะคะ แต่ก็คิดว่ายังไงก็ต้องซื้ออยู่ละก็เลยซื้อมาก่อนละกันนะคะ อย่างที่เห็นนะ น้องครั่งสวยงามนะคะ มาแกะกันนะคะเขาห่อเนี่ยมันทำให้เห็นความประณีตเนาะของการห่อนะคะ แล้วก็ของแบรนด์นะ โอเคนะ มาดูกันนะคะ โอเค อุ้ยมันเขาเปิดออกมาก่อนละ คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้คือ True Unboxing นะคะ โอ้ เห็นไหมเอ่ยเป็น Tank solo นะคะ ซึ่งความจริงเป็นรุ่น simple มากเลยนะ คลาสสิกมากนะคะ เป็นรุ่นธรรมดาคลาสสิก stainless steel นะคะ ไม่ได้อยากจะได้ rose gold นะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับตัวเอง และคิดว่ารุ่นนี้ที่เป็น stainless steel เนี่ยนะคะ เข้ากับตัวเองมากกว่า เขาก็จะมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะ กับน้องหมอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง เห็นเขาบอกว่ามันมีส่วนของ การันตีอยู่ข้างหลัง แล้วก็เขามี extended warranty นะคะ คิดว่า 8 ปีมั้ง เพิ่งจะ register ไปนะคะ ก็จะมีเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ก็จะเขียนไว้ว่าเป็น Tank solo นะคะ แต่ว่า register ไปแล้วออนไลน์นะคะ เป็น warranty ใช่ไหม เขาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ มาดูที่ตัวน้องนาฬิกากันนิดหนึ่งละกันนะคะ เรียบๆนะคะ คือส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบนาฬิกาที่หน้าปัดไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ชอบที่เป็นลักษณะเหลี่ยมนะคะ มากกว่ากลมๆนะคะไอมี Cartier watch เนี่ยอันนึงนะคะ เป็นกลมๆ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเรียกว่า Balloon Blue หรือเปล่า ไม่แน่ใจชื่อรุ่นนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยใส่แล้วมันไม่ค่อยสวยนะคะ แล้วก็อยากจะได้น้องแทงนะมาลองใช้ดูนะคะ เขาก็ปรับสายมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้ ลักษณะของสายเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นแบบกดนะคะ ไม่ได้เป็นแบบ belt นะ ไม่ได้เป็นแบบ เอ๊ะ ถูกหรือเปล่าเนี่ย ได้มาใส่ไม่เป็นนะเนี่ย โอเค กดเฉยๆนะคะ แล้วก็เปิดออกไปอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนะ เป็นเลขโรมันนะคะ ค่อนข้างสวยงามนะคะ แล้วก็รู้สึกจะมีตัวตรงนี้มั้งขาข้างบนตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นคำว่า Cartier ในส่วนของตัวเลขของเขานะคะ แล้วก็เป็น blue sapphire นะคะ คิดว่าไม่ใช่ sapphire จริงอะนะ แต่ว่ามันก็เป็นลักษณะที่แบบว่าเป็น signature ของเขานะคะสำหรับน้องนาฬิการุ่นนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสายหนังธรรมดานะคะ นี่เห็นไหม ก็ simple นะคะ เรียบๆนะคะ คือบอกทุกคลิปนะ ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบอะไรเรียบๆนะคะ ไม่ชอบอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะคะ คิดว่าเหมาะกับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบหน้าปัดนาฬิกาเล็กๆนะคะ คิดว่าสวยดี แล้วก็คิดว่าจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะ เราก็ดูไม่โจ่งครึ่มจนเกินไปนะคะ ดูคลาสสิกดีนะคะ แล้วก็เหมาะกับการทำงานในชีวิตประจำวันของตัวเองด้วยนะคะ ก็คิดว่าค่อนข้าง happy นะคะ กับนาฬิกาเรือนนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มี Cartier มาแล้ว 2 ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นกำไลตะปูไซส์แบบบางๆนะ slim นะคะ อันนี้เป็นไซส์ 16 นะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็นนาฬิกานะคะ รุ่น Tank solo ค่ะ ก็อย่างที่ใครๆเขาบอกกันนะว่า Cartier นะคะ ค่อนข้าง addictive นะ เข้าแล้วออกยากนะคะ ก็รอดูกันต่อไปนะคะ ยังไงขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย